에요. 야, 떨어져, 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 떨어져.
หยุด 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 เอาไป เบื่อ อู้หยัง อู้เกาหลีกับว่าอู้ไทยน่ะ อ๋อ แบบ จิ๊ด จิ๊ด จิ๊ด
โอเค ถึงคิวของตัวแล้ว ชุนยอง
อ่ะ
กลับมา ชุนยอง กลับมา
กลับมาลูก เซยอนยกเท้าขึ้น เซยอนยกเท้าขึ้น โอป้า
야, 똑바로, 똑바로.
เนี่ย ตะกี้เห็นปะ เฮ้ย เหรอ
힘들지?
ปอ หยุด เซยอน เอ๊ะ มันบ่จี้สูงสักหน้อยว่ะลูก มันยังลงมาได้หรอ บ่สูง ไหนอะ โอ้ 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 เซยอน เซยอน ไอ้จ้า ผ่อหน้าแม่ละ เอ๊ะ เด้อ เออ ไป ไป ไปหา หาละ หาละ หา ค่อยๆ ไปลูก ห้ามหื้อตกน้ำนะ เออ ไปเลย ไปเลย ชุนยอง รอหื้อน้องไปก่อน ไปถึงตึ้งปู๊นเลยก่ะลูก สุดเลยแล้วก็กลับมา กั๋ว ชุนยองอย่าไปใก้น้องก่ะลูก น้องมันบ่มั่นใจ๋อะ ซอยเท้าอยู่กับตี้อยู่หั้นน่ะ ข้ามไปเลยลูก เซยอน บ่ต้องกึ๊ดอะหยังสักอย่างเลย ข้ามก็ข้ามไปเลย ก้าวขาไปเลย ถ้ากั๋วก็กั๋วอยู่หั้นน่ะนะ ก้าวไปเลย ก้าวไปเลย เจื้อแม่ เออ ก้าวไปแหม เออ ก้าวไปเลย บ่ต้องขยึกขยึกมัน โอเค เก่ง กลับมา ก้าวมา ก้าวมาเลย ก้าว เออ มาแหม โอ้ โอเค โอเค <laughs> ใจ๋เร็วหื้อมาก่อนตี้ยายว่าจะไปเถิงเนี่ย โอเค เร็วๆ โอเค เก่ง เก่งค่ะ เก่งจังเลย อะละละเล ไปตี้ไหน เอามาเนี่ยกะ ไหนผ่อ ลูก เย็นหัวก่อ ชาแนล ชาแนล ผ่อหน้าแม่
เย็น
ฮะ
บ่เย็น
บ่เย็น เย็นหัว
หน้าแข็งเนาะ
ฮะ
หน้าแข็งเนาะ
หน้าแข็งเลยอี
หน้าแข็งเนาะ
หน้าแขก บ่แขก เอาเลย เดี๋ยว ใจ้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 เอ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 20 21 22 23 24 25 6 27 28 หันหน้ามาเฟ่เหรอ เออ เออ โอเค โอเค มาแหม หันหน้ามาแหม <laughs> เอาเลย บ่ได้นับนะ แต่นับอยู่ นับในใจ๋อยู่ ไหวก่อ ไหวก่อ
ไหว
ตะกี้น้องบ่ฮูดซิปเสื้อดีๆ อะลูก ระวัง ระวัง ว้า โอปป้าเชโก แม่คิดว่า 50 แล้วนะ
โอ้ my God.